สวัสดีท่านด้วยครับวันนี้อยู่เกม Genshin Impact กินแล้วนะครับผมวันนี้ผมจะมาบอกวิธีการได้แปลนธนูคราฟของ Inazuma นะครับผมอย่างแรกนะครับเราต้อง ไปที่ตรงจุดนี้ครับจุดที่มาไว้คือบ้านหลังนี้ซึ่งที่ที่ใกล้สุดคือการวาร์ปที่จุดนี้ครับ หลังจากเราวาร์ปถึงจุดนี้นะฮะให้เราบินไป ไปไงก็ได้ถึงบ้านตรงนั้นนะฮะ แล้วเราก็มาหาชายคนนี้ฮะชื่อ takashi คุยกับเขานะฮะ เราแค่ต้องไปเอาหอยสังมาให้เขานะฮะ ซึ่งคือหอยที่เราเก็บได้เมื่อกี้ตรง มันจะอยู่แถวชายหาดพวกนี้นะฮะหอย มันจะสุ่มจำนวนอยู่นะฮะ ก็แล้วแต่ว่ามันจะอยู่ตรงไหนนี่นี่นี่เอาไม่ใช่ แล้วแต่ครับว่ามันจะ กี่อันแต่มันจะสุ่มอยู่แถวชอบชายหาดเนี่ยแหละฮะซึ่งคือที่ผมเก็บได้เมื่อกี้แล้วก็มาคุยกับเขาฮะ แล้วเราก็ให้เขาอ๋อเขาต้องการสามอันนะฮะ แล้วก็หากันไปนี่ฮะครบสามเปลือกกันแล้วนะฮะเปลือกหอยอย่างนี้ พอครบสามอันแล้วนี่ฮะสี่อันแล้ว มันก็จะสุ่มอยู่ตามพื้นรอบชายหาดรอบๆนี้ฮะ เมื่อเราเก็บครบทั้งสี่อันแล้วเราก็ ไปคุยกับเจ้า NPC takashi นะครับ ก่อนคุยเรายังเปิดกล่องไม่ได้นะฮะนี่ให้ดูเลย แล้วพอเราคุยปุ๊บอ้าวหอยสังได้หรือยังก็เอาให้เขาไปนะครับ ปึ๊บ อืม เข้าใจเราเปิดได้แค่อันเดียวฮะแล้วก็เปิดไปแล้วไม่ต้องคิดอะไรมาก อันนี้ผมไม่ได้มองว่ามันเกี่ยวกับโชคหรือดวงนะครับผม อันนี้ตามต้นฉบับที่ผมได้รู้มาจากในคลิปของทางต่างประเทศนะครับผม ก็เขาบอกว่าจะต้องเปิดหีบเนี่ยให้ครบทั้งเจ็ดวันนะฮะคือเราต้องมาทำ quest คุยกับคุณคุณคนนี้คุณ takashi เนี่ยทั้งเจ็ดวันเราต้องเอาหอยสังเข้าตลอดเรามาเปิดทุกวันนะฮะในวันที่เจ็ดเราจะเปิดมันได้แน่นอนครับผม ผมไม่แน่ใจว่า quest นี้เกี่ยวกับดวงไหมแต่รู้สึกว่าจะไม่เกี่ยวนะฮะคือจะต้องเปิดให้ครบเจ็ดวันแค่นั้นเลยแล้วก็จะได้มานะครับผม ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับ